ครับสวัสดีครับผมสมภพนะครับต้นนะครับก็ผู้นำในทีม True Power Rich นะครับหลังจากเสร็จภารกิจครับที่ปัตตานีนะครับวันนี้เนี่ยมีทีมงานนะครับผู้นำเลยนะครับผู้นำจากธุรกิจเครือข่ายนะครับจากหลายๆค่ายเลยนะครับก็ได้เข้ามารวมกลุ่มแล้วนะครับขอบอกนะครับขอเตือนไว้อย่างว่าตอนนี้นะครับทีม True Power Rich นะครับเรายึดภาคใต้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยเราได้นั่งอยู่กับนะครับสุดยอดผู้นำทางภาคใต้ของเรานะครับในทีมครับก็คือคุณเอกลินนะครับแล้วก็อันนั้นคืออีกท่านหนึ่งคือน้องซาลีน่านะครับก็คือตอนนี้เนี่ย นะครับที่ผมจะบอกว่า ทีมของเรานะครับมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและแข็งแรงมากๆนะครับ นะครับอยากให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามานะครับทางภาคใต้นะครับได้เข้ามารวมกลุ่มกันนะครับเพราะว่า center ของเรานะครับเป็น center ที่ใหญ่มากๆครับและพร้อมนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับเพื่อนๆทีมงานในทีม True Power Rich นะครับในภาคใต้ตั้งแต่นะครับตั้งแต่นะครับตั้งแต่สุราษฎร์นะครับนครนะครับพัทลุงครับหาดใหญ่สงขลาครับปัตตานียะลานราธิวาสตอนนี้เรายึดครองหมดแล้วนะครับเรามี center เป็นของตัวเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพร้อมด้วยศักยภาพของผู้นำนะครับที่มีประสบการณ์นะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีจากบริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากฝากเพื่อนๆไว้อย่างว่าอย่าคิดช้านะครับแล้วตามกันไปในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ